วันนี้นี้ส่งน้องน้ำแข็งไปโรงเรียนแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาทำงานบ้านค่ะ แล้วก็มาหารองเท้าผ้าใบแล้วก็เป็นรองเท้านักเรียนนะคะ ที่พี่เพนเคยให้มาค่ะ ตอนแรกลืมไปแล้วนะคะ ว่าพี่ได้ให้รองเท้าผ้าใบมานะคะ กีฬามานั่นเองนะ แม่ก็เลยลองมาหาดูค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่มีมาด้วยนะทุกคน คือว่าก็ไม่ต้องซื้อนะคะ <laughs> นั่นเองนะคะ รองเท้านักเรียนพี่ก็ให้มาอีกคู่ค่ะ พี่ให้รองเท้านักเรียนมาสองคู่นะคะ แล้วก็มีรองเท้า รองเท้ากีฬาที่ใส่ไปโรงเรียนหนึ่งคู่นั่นเองนะคะ เทอมนี้น้ำแข็งก็ไม่ได้ซื้อรองเท้านักเรียนแล้วก็รองเท้ากีฬานั่นเองค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ แต่ที่จริงน้ำแข็งเอ่อเริ่มจะใส่รองเท้าพี่เพนตั้งแต่เทอมที่แล้วแล้วค่ะ ตอนเรียนของเอ่อศูนย์เด็กนะคะ เทอมที่สองน้องก็เริ่มเท้าโตเนาะ แล้วน้องก็ต้องใส่รองเท้าพี่เพนแล้วค่ะ เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา รองเท้าที่ตั้งแต่เข้าเรียนมาแม่ซื้อให้น้องแค่ตอนเอ่อเริ่มเข้าเรียนค่ะ มีแค่รองเท้านักเรียนแล้วก็รองเท้า เอ่อกีฬานั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็เทอมที่แล้วกับเทอมนี้แล้วก็น่าจะเป็นเทอมถัดไปก็ไม่ต้องซื้อนั่นเองนะคะ ใช้ของพี่เพนค่ะ ขอบคุณพี่เพนที่ส่งต่อรองเท้าดีๆให้น้องน้ำแข็งนะคะ น้องน้ำแข็งเป็นเด็กที่เขาจะดีใจมากๆเลยนะคะ เวลามีใครให้ของเขา เขาไม่ได้รังเกียจเลยค่ะ บางคนนี่เห็นว่าเอ่อเด็กบางคนไม่ยอมที่จะใส่ของคนอื่นนะทุกคน อันนี้ก็เข้าใจอยู่ว่าเด็กทุกคนก็อยากได้ของใหม่ แต่น้ำแข็งไม่ใช่ค่ะ น้ำแข็งเป็นคนที่ เป็นเด็กที่จิตใจดีมากๆเลยนะคะ น้องคิดว่าคนที่เขาให้ของมานะ รักน้องค่ะ น้องก็รับไว้แล้วก็นำมาใช้ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ น้องดีใจ เวลาเขาใส่เขาก็จะภูมิใจมากๆเลยว่า คนนี้ให้หนูนะ พี่ให้หนู พี่คนนี้ให้หนูนะ น้องจะดีใจมากๆเลยค่ะ และนี่ก็ดีมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าพี่ส่งต่อให้น้องนั่นเอง และเอ่อข้างเอ่อของน้องน้ำแข็งนี้ก็จะส่งต่อให้เด็กคนอื่น เช่นกันนะคะ ตอนรองเท้าไซส์ยี่สิบสามนะคะ รองเท้านักเรียนแล้วก็รองเท้ากีฬาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะส่งต่อให้บ้านอื่นไปเช่นกันค่ะ เพราะว่าน้องน้ำแข็งก็ใส่ไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็ต้องส่งต่อกันไป เป็นการประหยัดงบของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่ารองเท้าไม่กี่ปีน้องก็เปลี่ยนค่ะ ไม่ได้ใส่ยาวไปจนจบเลยหรอกค่ะ ปีสองปีก็เปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนตามไซส์ขนาดเท้าของน้อง ซักเสร็จแล้วก็เอาไปตากนะคะ วันนี้แดดยังไม่มาเลยนะคะ แต่คาดว่า จะมาอยู่มั้งคะ แต่ว่าฟ้าก็ครึ้มนะคะ แต่นี่ก็ ตากผ้าซักผ้าซักรองเท้าให้น้องไว้ก่อนค่ะเผื่อแดดมานั่นเองนะคะ ไม่มาก็ไม่เป็นไรก็ผึ่งลมน้องก็แห้ง แต่ว่ามีแดดอ่อนๆอยู่ค่ะ ตัวรองเท้านักเรียนคู่นี้เป็นไซส์ยี่สิบเจ็ดนะคะ น้องยังใส่ไม่ได้เพราะว่านี่เห็นคู่ของพี่เพนคู่ เอ่อ คู่ที่น้องใส่อยู่ปัจจุบันเป็นไซส์ยี่สิบหกค่ะ แต่ว่ารองเท้ากีฬาน้องใส่ได้ค่ะ เป็นไซส์ยี่สิบหกนั่นเองนะคะ ก็ใส่พอดีเลย ขอบคุณค่ะที่ส่งต่อให้น้องน้ำแข็งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย